สวัสดีค่ะหมอทิพย์ปราณิชานะคะก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะคลิปนี้ แม่หมอเปลี่ยนบรรยากาศนะมาอัดคลิปในห้องนะคะไม่ได้นั่งที่โต๊ะทำงานนะคะวันนี้ก็ ถึงคิวผู้ที่เกิดวันที่สิบสองแล้วล่ะนะคะแต่ทีนี้ว่า ก่อนจะพูดถึงคนที่เกิดวันที่สิบสองตามระบบพลังงานธรรมชาตินะคะเพราะว่า แม่หมอต้องบอกว่าแม่หมอเป็นผู้หนึ่งนะ ที่ก่อนที่เราจะดูดวงได้เนี่ย แม่หมอไม่ได้มีครูบาอาจารย์นะคะเพื่อนๆนะ ต้องบอกแบบนั้นเลย การที่แม่หมอสามารถดูระบบพลังงาน นะคะเริ่มต้นจากที่แม่หมอเนี่ย เเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือและเล่มแรกที่แม่หมออ่านคือหนังสือพรหมชาติฉบับกฎแห่งกรรมนะคะ แม่หมอเข้าไปในร้านสะดวกซื้อณตอนนั้นก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วเพื่อนๆนะแล้วแม่หมอก็ว่างจากงานที่เราทำอยู่ก็เอาหนังสือเนี่ยมาอ่าน ก็อ่านทุกวันว่างก็อ่านทุกวันทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย มันเหมือนว่าเราอะมีหน้าที่เป็นแม่เราก็ต้องขับรถไปส่ง เด็กๆไปโรงเรียนแต่ระหว่างที่ขับรถส่งเนี่ยมันเหมือนจิตเราเนี่ยมันรู้ได้เองว่า ระบบพลังงาน ของ เอ่อ ระบบจักรวาลเนี่ย เขาเรียงเป็นเส้นแบบไหนหรือสามารถที่เราจะดูดวงได้แบบไหนเพราะหนังสือพรหมชาติเนี่ยมันจะเป็นหนังสือที่สะสม ในเรื่องของพิธีการต่างๆนะคะไว้ในนั้นแต่มันไม่ได้อธิบายในเรื่องของการดูดวงขั้นตอนการดูดวงแบบไหน เสร็จแล้วทีนี้ อ อยู่มาหลังจากนั้นนะคะคืนหนึ่งแม่หมอเนี่ย นอนบนเตียงของตัวเอง แต่ว่าในความฝันเราตีเป็นฝันอย่าได้บอกว่าเป็นจิตที่เรารับรู้นะคะเพราะว่าขณะที่แม่หมอหลับอยู่เนี่ย คืนนั้นนะคะ เเวลาที่แม่หมอฝันนะมันจะอยู่ช่วงเช้าประมาณตีสี่ตีห้านะคะทีเนี้ยเวลาเราฝันเนี่ย เราฝันเห็นว่าเรานอนอยู่แต่ว่า บ้านเราเนี่ยไม่มีหลังคาเพื่อนๆบ้านเราไม่มีหลังคานะคะทีนี้พอบ้านเราไม่มีหลังคาก็เหมือนเรานอน แต่ว่าเรามองเห็นท้องฟ้าดวงดาวในยามค่ำคืนที่มันเป็น อึมครึมมืดมนแต่มันมีแสงของดวงดาวระยับไปหมดเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่เรามองไปบนท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นแท่งผลึก สีขาวๆถ้าเราคิด ตอนนี้แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นแท่งเหมือนผลึกแก้วที่มันเกิดขึ้นในถ้ำหรือเปล่าที่เป็นแท่งสีขาวๆมันหยาดลงมาจากท้องฟ้าแล้วมันไหลลงมาตกลงมาซึ่งซึ่งเรานอนอยู่เรามองเห็นดวงดาวหมดเลยแต่มันมีแท่งผลึกแก้วแบบนี้ไหลลงมาเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น เอ่อลงมาที่ ที่เราอยู่ และแม่หมอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ว่าอืม เราฝันแบบนี้มันคืออะไรวะที่เราฝันแบบนี้มันคืออะไรตอนนั้นนะคะตอนนั้นแม่หมอยัง ดูดวงไม่เป็นยัง เปิดระบบพลังงานพวกนี้ไม่ได้เลยเนาะที่พอหลังจากนั้นมาเนี่ย แม่หมอก็ยังศึกษาหรืออ่านหนังสือ หนังสือพวกนี้เรื่อยไปแล้วก็บวกกับการสวดมนต์ไปเรื่อยๆ ก่อนที่แม่หมอจะสวดมนต์คือเราเจอเหตุการณ์ที่มันรุนแรง หนักหนาสาหัสก่อนนะคะ ก็คือต้องบอกว่าแม่หมอเคยอ่านหนังสือสวดมนต์เล่มแรกนะคะและอ่านบทแรกคือต้องบอกว่าทุกที่เรามีเนี่ยเราอ่านไปด้วยสวดมนต์บทนั้นๆทั้งที่เราไม่เคยสวดเลยต้องบอกว่าร้องไห้ทั้งน้ำตาแต่เราบอกว่าเราไม่มีที่พึ่งสิ่งสุดท้ายที่เราจะพึ่งได้คือองค์พระพุทธศาสนาหรือธรรมะนะคะตอนนั้นแม่หมอไม่เข้าใจระบบพวกนี้เลยเนาะเสร็จแล้วก็ มีความคิดว่าถ้าเราเข้าใจระบบพวกนี้และแม่หมออยากจะช่วยเหลือผู้คนจะทำยังไงอยากจะ ช่วยเหลือให้เขารู้เหมือนที่เรารู้ระบบพวกนี้แต่ทีนี้ด้วยความที่ มันต้องมีอีกหลายๆท่านหลายๆคนมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยไม่รู้ระบบพวกนี้และไม่รู้วิธีการว่าเราจะทำยังไงนะคะด้วยสภาวะที่แม่หมอเป็นเป็นหญิงด้วยไม่ได้เป็นชายถ้าเป็นชายเนี่ยมันจะอิสระมันจะคล่องตัวมากกว่าและมันจะปล่อยวางหรือละทิ้งอะไรได้มากกว่าแต่ด้วยสถานการณ์ที่เราเป็นหญิงคือหนึ่งเรามีลูกที่ต้องดูแลเรามีสภาวะความเป็นแม่เรามีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องรับผิดชอบที่เราเนี่ยละทิ้งคนเหล่านั้นไม่ได้นั่นเองนะคะ พอพอเราคิดว่าเราละทิ้งสิ่งเหล่านั้นไม่ได้นะคะ แต่เราก็มีความทุกข์อยู่เลยเรายังไม่มีความสุขเลยเราสวดมนต์มาต้องนานแล้วนะบวกกับสิ่งที่เราคิดว่าตั้งแต่เล็กจนโตเราไม่เคยทำในสิ่งที่ไม่ดียึดถือสายกลางมาตลอดทำไมชีวิตเราต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะแม่หมอก็คิดแบบนั้นเนาะทีนี้สถานการณ์หนึ่งถ้าถ้าเราก็สวดมนต์แล้วเราทำดีแล้วทำไมพลังงานชีวิตของเรายังไม่ดีขึ้นนะคะแม่หมอก็คิดแบบนั้นเนาะ ก็ตัดสินใจว่าอืม อยากจะหาเงินน่ะอยากจะหางานที่มันสามารถที่จะช่วยเหลือคนด้วยแล้วก็เราได้เงินด้วยแม่หมอก็ เจอหน้าสุดท้ายของหนังสือที่เขาบอกว่าให้เรานะบูชาครูที่อยู่ในหนังสือนะคะที่เราอ่านอยู่แม่หมอก็เลย เหมือนเอ่อสวดบทหนึ่งที่หนังสือพรหมชาติแนะนำแล้วก็หนังสือที่แม่หมอซื้อหลายๆเล่มนะคะ เอ่อเป็นครูของเราในการศึกษานั่นเองนะคะก็เหมือนยกพลังงานของหนังสือพรหมชาติเนี่ยมาเป็นครูแม่หมอเนาะแล้วก็ สถานการณ์ที่แม่หมอดูดวงได้เขาบอกว่าคนที่มีดวงคือคุณต้องมีองค์ครูของคุณหรือมีพานที่จะตั้งเพื่อรับขันรับครูแต่ทีนี้ด้วยถ้า เราตั้งพานรับขันรับครูหรือมีคนทำให้เราอีกทีหนึ่งหรือมี สายมูหรือตำหนักใดๆก็ได้ทำให้เราอีกทีหนึ่งเขาบอกว่า เราอาจจะถูก คนเหล่านั้นเนี่ยให้เราเป็นเหมือนเหยื่อหรือเป็นลูกศิษย์เขาก็ได้ด้วยที่แม่หมอเนี่ย มีมีมีพี่คนหนึ่งต้องบอกเล่าให้ฟังนะคะมีพี่คนหนึ่งเขาเป็นคนที่ทำนายทายทักดวงชะตาแม่นมาก เนาะแต่ว่าด้วยสถานการณ์เขาอาจจะเป็นคนที่ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาใช้ชีวิตประจำวันในความโลภมากไปแต่เขาเป็นคนที่ทำนายทายทักแม่นมากนะคะเขาทักดวงแม่หมอว่าวันหนึ่งเธอจะต้องอยู่ในห้องกระจกเธอจะไม่ได้นั่งอยู่ร้านค้าแบบนี้เพราะเราเอ่อค้าขายนะเปิดร้านโชห่วยอยู่นะคะณตอนนั้นแล้วก็เธอต้องสร้างบุญบารมีเพราะเห็นจิตของเธอพุ่งขึ้นข้างบนเขาบอกแบบนั้นนะคะ ทีนี้วันหนึ่ง แม่หมอก็บอกว่าเราจะทำแบบนั้นได้ไงเราไม่มีความรู้เลยเนาะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าให้แม่หมอเนี่ย มีองค์ครูซะทีนี้องค์ครูเนี่ยเธอให้ใครทำให้เธอไม่ได้นะคะเธอต้องตั้งองค์ครูเองแม่หมอก็เลยบอกว่าอ้าวองค์ครูคืออะไรเหรอเขาก็บอกว่าองค์ครูก็คือสายพระ นะเธอต้องตั้งสายพระขึ้นมาเราก็ถามว่าพระอะไรเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เลยต้องบอกนะคะเราแค่ชอบอ่านหนังสือและจิตเราพอรู้เรื่องพวกนี้แล้วอะไรอย่างนี้แต่ถ้าจะช่วยเหลือคนเขาบอกต้องมีองค์ครู เขาก็เลยบอกว่า ให้เธอเอ่อ เหมือนว่าไปไปเปลี่ยน องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตมานะคะเพื่อขึ้นเป็นองค์ครูของเธอเพราะฉันเห็นองค์ครูของเธอเป็นสายพระนะคะแม่หมอก็ แล้วจะไปเปลี่ยนที่ไหนแต่พี่คนนี้เขาเป็นคนที่ นำพระมาจำหน่ายแล้วเราก็ ด้วยความศรัทธาซื้อพระหลายองค์มากกับเขานะคะพระแก้วมรกตเนี่ยแม่หมอ ซื้อคือเขาเรียกว่าเปลี่ยนพระกับเขาเนี่ยแล้วก็ไปสร้าง ตามวัดในหลายที่มากๆนะคะณตอนนั้นก็คือค่อนข้างที่จะราคาแพงมากๆแม่หมอเข้าใจว่า เออ เขา คืออาชีพที่เขาเอากำไรเกินควรแต่เขาก็ยังมีบุญบารมีที่เอาพระมาให้เรา <laughs> เป็นเกี่ยวกับ ธรรมนะคะทีนี้แล้ว เขาก็บอกว่าเดี๋ยวองค์สุดท้ายเนี่ยเขาจะเอาพุทธจารย์โตมาให้แม่หมอแต่ด้วยความที่เขาบอกว่าเธอเป็นคนดีมากๆเนาะช่วยซื้อหลายๆองค์เขายอมใจนะคะเขาเรียกแม่หมอถูกมากองค์สุดท้ายแม่หมอก็ได้องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตมาแล้วก็เอามาขึ้นพาน ที่เราจะไว้บูชาเพื่อให้คนเนี่ย ต้องการความช่วยเหลือแล้วว่ามาดูดวงกับเราตามระบบนั่นแหละนะทีนี้แม่หมอก็เลยต้องขึ้นครูเป็นองค์พุทธจารย์โตนะคะทีนี้ วันที่แม่หมอขึ้นเนี่ยเขาบอกให้เลือกวันดีเช่นวันพฤหัสเวลา เก้าโมงเก้านาทีหรือใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าต้องทำอย่างไร แม่หมอก็ทำไม่เป็นอีกแล้วก็ ให้ใครทำให้ก็ไม่ได้เขาว่าอย่างนั้นเธอต้องทำด้วยตัวเองนะเสร็จแล้วแม่หมอก็ใช้หนังสือพรหมชาติเล่มแรกที่เราซื้อแล้วเราศึกษาเองเนี่ย สวดบท ชุมนุมเทวดาแม่หมอยังสวดไม่เป็นเลยใช้วิธีการเปิดหนังสือนะคะแล้วก็ได้พานั้นมา บูชาแล้วก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทีนี้ต้องบอกว่าเมื่อแม่หมอมีพานแล้วก็เริ่มมีลูกดวงเข้ามาดูดวงเรื่อยๆนะคะแต่การดูดวงของแม่หมอจะใช้ดูแบบ เปิดพลังงานกรรมแต่ทีเนี้ยระบบพลังงานนะมันเป็น อะไรที่เราตรวจสอบไม่ได้เนาะแล้วก็ใช้วิธีการใช้พลังงานชนพลังงานคือใช้พลังงานบุญเข้าไปแก้ไขพลังงานกรรม กรรมตัวกำหนดชีวิตเรานะคะ และพลังงานบุญก็คือตัวเข้าไปเจือจางหรือแก้ไขให้ พลังงานกรรมเราเบาบางลงนะ เอ่อแม่หมอก็ณตอนนี้มันก็มีความที่รู้สึก เอ่อเปิดไปช่องทางไหนก็เจอ อาจารย์ตื่นธรรมนะต้องเรียกอย่างนั้นเขาเรียกอาจารย์ตื่นธรรมนะคะทีนี้หลักการของอาจารย์เนี่ยเขาเป็นคนพูดตรงๆหลักของพุทธศาสนาคือหลักของความถูกต้องนะคะเหตุมาอย่างไรผลมาอย่างนั้นคุณทำอะไรได้อย่างนั้นอันนี้ถูกต้องนะคะแต่ทีนี้หลักของพุทธศาสนาแม่หมอต้องบอกว่าพุทธศาสนานะคะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเรานะแล้วท่าน ปรินิพพานในเขตประเทศอินเดียใช่ไหมเอ่ยนะคะทีนี้ ประเทศอินเดียเนี่ยต้องบอกว่า เมื่อก่อนนะคะประเทศอินเดียเนี่ย เขาบูชา ลักษณะของเทวาลัย พิธีกรรมนะคะต่างๆนะก็ย่อมส่งผลศาสตร์ความเชื่อต่างๆก็ย่อมส่งผลนะคะนะดังนั้น ถ้าเราจะบอกว่า พิธีกรรมต่างๆที่หลักของพุทธศาสนากล่าวอ้างมานั้นไม่ได้เป็นความจริงเป็นหลักของความงมงายอันนี้แม่หมอคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะคะอืมเราต้องพูดให้มันซอฟต์ลงเพราะพระพุทธเจ้าก็คือมนุษย์ ที่เกิดมาในโลกใบนี้เช่นเดียวกับพวกเรานะคะ แล้วก็การสังคายนาใน พระคำสอนของพุทธศาสนานั้นผู้ใดเล่าสังคายนาก็คือมนุษย์เช่นเรานะคะ สังคายนามาเรื่อยๆเพื่อใช้หลักคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ยให้สอดคล้องกับความเป็นจริงมากที่สุด นะคะเพื่อนๆนะอันนี้หลักธรรมคำสอนต่างๆองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดใน ประเทศอินเดียและประเทศอินเดียมีศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นอันดับแรกแล้วก็ค่อยพัฒนามาเป็นศาสนาพุทธนะคะเพื่อมาเผยแผ่ในโลกใบนี้ดังนั้นก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าพระพุทธเจ้าเองก็อยู่ในศาสนาของพราหมณ์ฮินดูมาก่อนและพัฒนามาเป็นศาสนาพุทธดังนั้นพิธีการที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของพราหมณ์ของพรหมของระบบเทพเทวาต่างๆการบูชาหรือการสักการะสิ่งใดๆการที่เขามีพิธีการต่างๆทางพราหมณ์นะคะนั่นก็คือสืบทอดมาและก็พัฒนามาเป็นศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์มาก่อนศาสนาพุทธแต่เป็นศาสนาที่เกี่ยวข้องกันเพราะพระพุทธเจ้าเองก็เคยเป็นมนุษย์ผู้หนึ่งที่อยู่ในประเทศอินเดียนะคะอันนี้แม่หมอก็ศึกษาจากหนังสือของตำราเทพนะคะต้องบอกว่าการที่แม่หมอไปศึกษาตำราเทพเล่มแรกคือพรหมชาติและเล่มที่สองก็คือตำราเทพเพราะแม่หมอสงสัยในเรื่องของระบบพลังงานและระบบความเชื่อเรื่องของเทพมีอยู่จริงไหมแม่หมอจึงซื้อหนังสือเล่มหนึ่งมาอ่านณตอนนั้นเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่าจะซื้อไปทำอะไรเขามองหน้าแม่หมอเนาะว่าเธอจะซื้อไปทำอะไรณตอนนั้นเล่มอยู่ที่ราคาประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าด้วยความที่เราชอบต้องบอกว่าด้วยความที่เราชอบและเราอยากรู้ว่าระบบพวกนี้มีอยู่จริงไหมเพราะแม่หมอเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆแต่เราบวกกับหนังสือที่เราศึกษาก็คือหนังสือของพรหมชาติคำว่าพรหมคือเทพเทวาที่ไม่สามารถตรวจได้เป็นระบบพลังงานเทพเทวดานางฟ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ระบบกรรมเก่าไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่พุทธศาสนาพูดถึงหลักของความเป็นจริงดังนั้นหลักของความเป็นจริงต้องเอาวิทยาศาสตร์ร่วมด้วยคือพิสูจน์ได้แต่แล้วหลักของศาสนามันก็เชื่อมโยงกับหลักของพราหมณ์ด้วยนะคะดังนั้นศาสนาถึงบอกว่ามีคำบรรยายอยู่นะถ้าชาติที่แล้วคุณทำเลวใดๆไว้ชาตินี้คุณมาเกิดคุณก็ต้องมีเหตุประการแบบนี้หรือชาตินี้คุณทำเลวใดๆไว้ชาติภพภูมิหน้าถ้าคุณไปเกิดอีกคุณก็ต้องได้รับกรรมแบบนั้นเขาจะไม่อธิบายแบบนี้ถ้าไม่เชื่อในเรื่องของระบบพลังงานที่เราไม่สามารถตรวจสอบได้นั่นเองดังนั้นแม่หมอคิดว่าพุทธและศาสนาพราหมณ์คือศาสนาที่มันเกี่ยวข้องกันตามระบบหนังสือที่แม่หมอศึกษาและทีนี้นะคะเมื่อเมื่อมามาเป็นเช่นนี้นะคะพุทธศาสนาเนี่ยสอนในหลักของความเป็นจริงและต้องพิสูจน์ได้แต่มันก็ร่วมด้วยสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นะคะหลักของการเกิดนะคะและกรรมในอดีตชาติที่ส่งผลพุทธศาสนามีเทศที่พระท่านก็เทศในลักษณะกรรมจากอดีตชาติและส่งผลในปัจจุบันหรือปัจจุบันทำชั่วไว้ใดๆกรรมก็ติดตามในชาติหน้าด้วยนั่นคือหลักการที่มันพิสูจน์ไม่ได้เช่นกันนะคะทีนี้แม่หมอต้องบอกว่า ถ้าเรามองแค่สายกลางนะ ถ้าเรารู้กรรมของเราทุกท่านนะแล้วเราพร้อมที่จะแก้ไขกรรมนั้นเพื่อไม่ให้เราทุกข์จากกรรมนั้นอีก นั่นก็คือเหตุผลหนึ่งนะคะมนุษย์ทุกวันนี้ไม่ได้รู้กรรมของตัวเองเพราะถ้าคุณเชื่อว่าวันนี้ตอนนี้คุณทำดี และผลนั้นที่คุณได้ก็คือคุณต้องได้ดีแต่คุณไม่ได้รู้กรรมของตัวเองอยู่ที่ตัวของคุณคุณเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานที่เก่งสุดยอดคุณก็ต้องดำเนินชีวิตของคุณให้ดีและได้รับผลที่ดีเท่านั้นนะคะถ้าตามหลักพุทธศาสนาถ้าคุณเชื่อเช่นนี้คุณก็จงอย่าเชื่อเรื่องของอดีตและคุณก็จงอย่าเชื่อในเรื่องของคุณตายและคุณจะไปภพภูมิใดนะคะทีนี้เหตุการณ์แบบนี้แม่หมอต้องบอกว่ามันย้อนแย้งกันละถ้าไม่งั้นถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำดีได้ดีโดยไม่ต้องพึ่งใดๆแล้วการที่เราเข้าพุทธศาสนาหลักของพุทธศาสนาคืออะไรคือการสวดมนต์การประพฤติธรรมการทำที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องบุญนะคะแล้วบุญพิสูจน์ได้ไหมเล่ามันพิสูจน์ไม่ได้เพื่อนๆมันเป็นแค่พลังงานแต่ทำไมพุทธศาสนาต้องให้คุณทำดีต้องให้คุณสวดมนต์คุณสร้างบุญบารมีเพราะพลังงานเหล่านั้นนะคะมันบำรุงจิตของคุณนั่นเองทีนี้จิตของคุณมันก็พิสูจน์ไม่ได้ดังนั้นศาสนาพุทธมันต้องเชื่อมโยงกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูเพื่อนๆศาสนาพราหมณ์ที่ยึดถือในเรื่องของพิธีกรรมแต่ทีนี้คนเรามีหลายระดับนะคะจิตของคนก็มีหลายระดับถ้าเรานำระดับพิธีกรรมนั้นไปสร้างเพื่อผลประโยชน์สร้างเพื่อหาเงินมันก็จำแนกแจกจ่ายออกไปอีกแต่พิธีกรรมนะคะอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องงมงายเพราะคนที่เขามีจิตที่ดีเขาก็สร้างพิธีกรรมที่ดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะภาษาบาลีคือภาษากลางภาษาศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้สื่อสารกับมิติพลังงานที่เรามองไม่เห็นถ้าจิตไม่มีระดับสูงคุณก็แยกไม่ได้หรอกว่าภาษาบาลีคือภาษาที่ใช้สื่ออะไรและตัวกลางอีกหนึ่งอย่างที่ใช้สื่อกับมิติที่ไม่มองเห็นนะก็มีแค่ธูปนะคะธูปเท่านั้นนะนะคะดังนั้นนะแม่หมอต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความย้อนแย้งกันนะคะแม่หมอต้องบอกว่าเราจะแยกออกไม่ได้หรอกความเชื่อนะคะศาสตร์พิธีกับศาสนาพุทธแยกไม่ได้นะเพราะว่าภาษาบาลีนะคะถ้าแยกได้ก็ไม่จำเป็นต้องสวดก็ได้แต่จริงๆแล้วภาษาบาลีมนุษย์เราคิดว่าภาษาบาลีใช้สื่อกับมิติที่เรามองไม่เห็นดังนั้นนะคะมันก็จะมีผู้ที่ ต้องการนำภาษาบาลีไปใช้ในทางที่ผิดด้วย อักขระของภาษาบาลี หรือพิธีกรรมที่ผู้ใดนั้นนะคะกระทำขึ้นนะ ถ้าคุณใช้ภาษาบาลีในทิศทางที่ดี ลงอักขระในเครื่องรางของขลังก็คือเป็นพิ เขาเรียกเป็นเครื่องมงคลแก่คุณละ นั่นก็คือความเชื่อ เพราะมันก็พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกันว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหม ภาษาบาลีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง การกระทำดีหรือไม่ดีนะคะ ในมิติที่เรามองไม่เห็น คือการสวดภาษาบาลีเท่านั้น คนเป็นคนตายในพิธีต่างๆ ก็ใช้ภาษาบาลีสวด นะคะ ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเช่นกันนะคะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เรายกให้เป็นศาสนาเอกของโลก เพราะศาสนาพุทธบัญญัติและสอนให้คนเข้าถึงหลักของธรรมชาติมากที่สุด ธรรมะคือธรรมชาติ การที่เราจะอยู่ในธรรมชาติได้ ก็คือให้ยึดกฎของเกิดแก่เจ็บตายเท่านั้น อย่าเอาอะไรใส่ตัว อะไรที่มันไม่ใช่ตัวตนของเรา นั่นคือระบบจิตวิญญาณอื่น ที่ไม่ใช่ของเรา จิตเราเพียงจิตเดียวก็แบกเยอะแล้วในโลกมนุษย์ใบนี้นะคะนะ และอะไรที่เข้ามาอยู่ในร่างกายของเรา โดยที่ไม่ใช่จิตเราโดยตรง จะจิตผู้ใดก็แล้วแต่ที่เข้ามาอยู่ในร่างกายของเรา ถือว่าเราแบกภาระจิตอื่นๆนั้นนะคะ อันนี้คือวิธีการที่แม่หมอแนะนำ ก็วันนี้พูดยืดยาวมากๆเพื่อนๆเนาะ ก็ ใครที่ติดตามช่องของแม่หมออยู่นะคะ ไม่ว่าจะมาดูดวงนะคะ เปิดระบบพลังงาน เพราะแม่หมอคิดค่าวิชาชีพครูถูกมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะเราคิดว่าเราต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ แล้วแม่หมอก็ทำอาชีพอื่นๆที่ใช้เลี้ยงตนเองร่วมไปด้วยนะคะ ดังนั้นค่าครูก็ค่อนข้างถูกมากๆนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่ามาพูดยืดยาวแล้วเนาะ ก็ ใครที่ฟังคลิปนี้อย่าเพิ่งรำคาญนะคะเนาะ แม่หมอก็มีความอึดอัดในเรื่องของระบบปัจจุบัน แต่เราก็สามารถพูดในในพื้นที่ของเราและก็เพื่อนๆที่ติดตามช่องของแม่หมอเนาะ เพราะแม่หมอไม่ได้โปรโมทตนเองนะคะ ไม่ได้เสียเงินให้ระบบเลย ดังนั้นคนที่เห็นคลิปแม่หมอก็จะน้อยมากๆเพื่อนๆนะคะ ก็พลังงานของระบบเขาก็จะไม่ดันคลิปเราหรอก แต่ว่าก็ด้วยสภาวะแม่หมอเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเรื่องครอบครัวเรื่องลูกนะคะ ก็เอาแค่นี้นะคะไปเรื่อยๆ เพื่อนๆสะสมบุญเราไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันที่สิบสองน่ะ คุณตกหมายเลขสิบสอง พลังงานเส้นที่หนึ่งแม่หมอก็บอกแล้วพลังงานจากระบบดวง ดาวก็คือพระอาทิตย์บวกกับพลังงานของดาวจันทร์ ส่งผลอะไรนะ ตามหนังสือพรหมชาติเล่มนี้บอกว่าเป็นเลขที่คุณภาพไม่ค่อยดีเพื่อนๆนะคะ เพราะเป็นเลขกำลังราหู เลขสิบสองนะคะ เป็นเลขกำลังราหู ซึ่งคนที่ตกพลังงานวันนี้ คุณจำเป็นต้องถูกติฉินนินทาโดยเฉพาะคนรอบข้างเพื่อนสนิทนะคะ ใดๆก็แล้วแต่โดยที่เราอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องและเราไปทำอะไรเลย แต่เราต้องตกอยู่ในพลังงานนี้ คือถูกติฉินนินทา ถูกว่าร้ายจากผู้อื่นอยู่เสมอ เขาว่าแบบนั้นนะคะ นะ ส่งผลให้ บางครั้งเราจะมีความโทสะโมหะ หรือมีความก้าวร้าวบ้างนิสัยของเรานะคะนะหรือบางครั้ง มีความอยากชิงดีชิงเด่นบ้างไม่สมเหตุสมผลบ้างนะเอาแต่ใจตัวเองบ้างเขาว่าอย่างนั้นนะคะหรือบางครั้งก็มีความลุ่มหลงในทางที่ผิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะแต่ด้วยว่าสถานการณ์นี้นะคะคนที่เกิดวันที่สิบสองนะมีข้อแม้อย่าหูเบานะคะเพื่อนๆเนาะเพราะบางครั้งคนรอบข้างเขาไม่ได้หวังดีแล้วเขามาพูดเพื่อให้เราเนี่ย ไปกระทำการในสิ่งที่ไม่ดีทำให้ชีวิตเราตกต่ำไปด้วยก็ระวังนะคะเพราะดวงเรามักถูกใส่ร้ายจากผู้อื่นด้วยนะทำให้คนอื่นเขาได้รับ เอ่อเขาคือเขารับ ข้อมูลจากเราเนี่ยได้รับข้อมูลในสิ่งที่ไม่ดีจากเราทำให้เขาเกลียดชังเราได้ด้วยทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอันนี้คือผู้ที่เกิดวันที่สิบสองนะคะเนาะแล้วก็ ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุและโรคร้ายเรื้อรังได้นะเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบสองแต่หนึ่งคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงถึงจะอ่อนแออ่อนไหวบ้างนะคะและเป็นคนที่มีใจนักเลงไม่ค่อยเกรงใจใครด้วยอันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้พูดยาวมากนะคะคนที่สิบสองมีแค่นี้เนาะสวัสดี